สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว
อ๋อ
แล้วก็
ทำไมเป็นทำไมมันเศษอ่ะ
ก็มันได้แค่นี้
เอาทำไมมันเศษมันต้องบาง
ก็ตามแบบไงแล้วแบบรางวัลได้แค่สิบเอ็ด
อ๋อ อืมอืมอืม สวัสดีครับ บอยศิริชัยครับไลฟ์สดจากเพจ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
น่าจะได้ประมาณนี้ด้วย ก็อีกคู่นะ
ตอนนี้อยู่คาเฟ่ครับ จัดของจัดเฟอร์นิเจอร์ พี่น้องครับผมจะไป ไปมอบสิ่งของผู้ประสบภัยชายแดนด้วยตัวของผมเองนะครับ ผมจะเสร็จภารกิจวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมจะเดินทางกลางคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด ผมอยากให้ทุกท่าน มาช่วยกันโดยที่ไม่ต้องเอาเงินมานะครับเอาเป็นเสื้อของ เอาเอาเป็นสิ่งของมาตอนนี้คือผมเปิดรับผมตั้ง ตั้ง ศูนย์เปิดรับอยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับพิมพ์หาใน Google Map ถ้าพูดไหนอยู่สารคามนั่นเสียครับ อยู่สารคามอยู่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดผมมีรถสิบล้อครับผมมีรถสิบล้อของตัวเองประมาณหลายคันแต่ผมอาแต่ผมเสียเอาไปขั้นหนึ่งก่อนแต่ผมแล้วผมจะไปด้วยตัวเองผมไม่อยากโอนเงินไป ไปมอบให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งคือคือพื้นที่แถวนั้นผมก็ค่อนข้างที่สิคุ้นเคยผูกพันกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านคือผมกับ โทรไปสอบถามแล้วว่าจุดอพยพอยู่ที่ไหนบ้างที่ที่เดือดร้อนจำเป็นเพราะว่าบางจุดจังสิก็ได้รับการซอยเหลืออยู่จุดใหญ่ๆนะฮะยังจุดใหญ่ๆก็ได้รับการซอยเหลืออยู่แต่ว่าอยู่ในบางจุดบางวัดบางอบตบางอีหยังเสียครับที่ผู้อพยพประมาณกลุ่มหนึ่งร้อยถึงสองร้อย สามร้อยคนยังเสียครับอ่ากสิบ่ค่อยมีคนไปไปบริจาคอีหยังเสียอันนี้คือผมอยากไปแบบนี้แล้วไปด้วยตัวผมเองผมก็รู้พื้นที่แต่ว่าก็บ่ได้ลงไปลึกดอกเพราะว่าตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ยังยังยังตึงๆอยู่เพราะว่าถ้าอยู่ติดชายแดนอีหลีเขาก็ไม่ให้ใครออกมาอ่าเขา ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนหรือปกครองสิเพิ่นกับให้ให้คนน่ะหลบภัยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโดยกสิมีบังเกอร์มีหยัง สรุปแล้วจริงๆชายแดนมีการเตรียมการเรื่องนี้ มาสักระยะแล้วโดยมีการเฮ็ดบังเกอร์เฮ็ดหยังหลบระเบิดหลบหยังไว้นะครับเพราะว่าก็ และและมันก็เกิดเหตุการณ์ ขึ้นอีหลีนะครับก็เกิดมีการบอมการวางระเบิดนี่ยังกันอีหลีนะฮะก็ถือว่า ทางชายแดนก็ค่อนข้างที่จะวางแผนและก็เตรียม ทางชายแดนก็ค่อนข้างที่จะวางแผนและก็เตรียมรับมือไว้ได้ดีพอสมควรอยู่แต่ว่าคนที่อพยพออกมาเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงผู้สูงอายุแล้วก็เด็ก นะครับ ผมสอบถามอสอบถามไป ไป ทางพื้นที่แล้วเนี่ย สิ่งที่ขาดเลยนี่ก็คือ น้ำกิน แล้วก็ยารักษาโรคที่เป็นสำหรับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับยาพารายาแก้แพ้ ยา พาราแก้ปวดยาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็ น้ำดื่มนะครับผ้าขนหนู ผ้าห่มหรือหมอนหมอนกับสิหมอน เออสัญญาณ อยู่ดีๆสัญญาณหาย คือผมสอบถามเบื้องต้นไปแล้วไปยังศูนย์อพยพต่างๆที่มีกำนันพยาบาลมีมีเอ่อฝ่ายปกครองนะฮะเพิ่นอยู่หันเพิ่นก็สิ่งที่ขาด ขาดก็คือ เครื่องใส่นะครับพวกยาสีฟันพวกสบู่อย่างประมาณนี้ครับฉะนั้นแล้วผู้ใดมีหยังอยู่ไกล อยู่ไกลผมเนี่ยอยู่สารคามคิดว่าสิมาส่งผมได้มื้อนี้มื้ออื่นผมอยู่ผมอยู่บ้าน ทุกมื้อ นะครับผมอยู่บ้านทุกมื้อไปโรงเรียนบ้านสมุทรจังหวัดสุรินทร์ครับผมคนอพยพเยอะมากครับผมก็คือหลบมาหลบภัยก่อน นะแต่ผมก็คิดว่าสิไปสุรินทร์แล้วก็ไปศรีสะเกษนะครับ แต่ผมก็สิไปไปอยากไปมอบโดยตัวเองผมก็มีงบบ่หลายงบส่วนโตก็สองแสนบาทแต่ผมก็บ่อยากรับเป็นเงินเนาะ รับ ผมก็บ่อยากรับเป็นเงินผมอยากรับเป็นของใส่ที่มันจำเป็นคือเราอยากไปมอบด้วยมือของเราเองดีกว่าสบายใจแล้วก็ถึง ถึงคือผมก็มีเวลาอยู่แต่บางท่านไม่มีเวลาก็ ก็สามารถโอนตามหน่วยงานที่ไว้ใจได้เด้อพี่น้องช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้มันก็มักจะมีคนที่ นักบุญใจบาปเด้ ต้องต้องดูดีๆนะครับเวลาที่เราจะไปบริจาคเนี่ยต้องต้องดูหน่วยงานที่เชื่อถือได้ นะครับบ่แม่นว่าไผเปิดบริจาคเราเฮาสิไปมอบ แต่ของผมเนี่ยผมไม่ได้รับเป็นเงินนะครับเอาของมาเลยเดี๋ยวผมจะผมมีรถสิบล้อเพราะว่ารถสิบล้อผมหลาย พอดีที่ร้านเปิดร้านขายยาค่ะอยากช่วยบริจาคต้องติดต่อทางไหนเอาเอามาส่งผมได้ไหมครับผมอยู่ที่มหาสารคาม อยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับพี่ๆแม่ๆผู้ใดแบบอยากอยากร่วมจังสีมาเลย นะครับ ช่วงนี้ก็แต่ว่าผมคิดว่ามันก็คงสิบ่ยาวดอกเพราะว่ามันบ่ได้มีประเทศอื่นมารวม นะฮะมันมีแต่ไทยกับฝั่งนั้นซึ่งซึ่ง คือความแข็งแรงของเฮามันก็มีมีมากพอแหละแต่ว่าสิ่งที่กระทบตอนนี้คือประชาชนมันก็บ่เป็นตะกินตะอยู่ต้องถิ่มเฮียนถิ่มซ่านเนาะบ้านแตกสาแหลกขาดลงตรงนี้ออกมาก่อนจังซี่แล้วผมได้ตนผู้เฒ่าเมื่อคืนผมติดตามผมเพราะว่าคนมาจากทั้งภูสิงห์ทั้งขุนหาญทั้งอ่าทั้งขุขันธ์นะครับ ขึ้นมากระทั่งขึ้นมาทั้งผู้สิงอ่าขึ้นมาทั้งสีขอรภูมิกันหลายผมเป็นหมอลำผมกับเพิ่นกะ เพิ่นกะ ให้โอกาสผมนะครับผมก็อยากไปอาจจะบ่ได้ซอยหยังหลายได้อย่างหน่อยผมก็ อยากให้ฮู้ว่าผมเป็นห่วงผมใจสิขาดนำผมบ่อยากให้มันเป็นจังซี่ ก็มีเล็กๆน้อยๆตามกำลังของผมผมก็สิไป มื้อนี้บ่ได้มีงานครับช่วงนี้ผมว่างก็มีไลฟ์สดวันที่ยี่สิบเจ็ดที่สารคามนะครับใครที่จะมามอบผมก็อยู่